สบายดีทุกๆท่าน มาคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอำลาคาจาก เป็นมื้อที่เราจะได้เดินทางกลับแล้ว ขอขอบคุณสถานที่บริเวณถ้ำลับแล บริเวณถ้ำเณรหลงแห่งนี้ ที่ให้พวกเราได้พักพาอาศัย ได้ใช้สถานที่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก่อนจะกลับพวกเราก็ได้มาไหว้เจดีย์ก่อน เจดีย์แห่งนี้แม่นอยู่บริเวณหน้าถ้ำใหญ่หั่นแหละ ที่สถานที่ที่พวกเราย่างกายไปตักน้ำแต่ละมื้อหั่นแหละ หลังจากกราบเจดีย์แล้วพวกเราก็ออกเดินทางกลับ โดยการเดินทางของพวกเรานี้สิบ่ได้กลับทางเก่า เพราะว่าผ่านถ้ำมามันมืด ครูบาเพิ่นสิพาย่างปีนหน้าผาขึ้นไปทางใหม่เพิ่นว่า เพราะว่าแม่สายตาเพิ่นบ่อยากดีปานใด คันกลับทางถ้ำมาโดยความมืดเพิ่นก็สิมักล้มมักคอพลิกคอพิสังคือตอนมาแหละเนาะ เออ ดังนั้นก็สิลองปีนหน้าผากลับลองเบิ่งว่าสิไหวบ่จากสถานที่ถ้ำที่พวกเราได้พักปักกดย่างมาจนฮอดหน้าผาที่พวกเราจะปีนนี้ก็บ่ไกลปานใดได้ทุกท่าน พวกเราคอยย่างมาในที่สุดก็ฮอดหน้าผาที่พวกเราจะใช้เป็นทางข้ามไปสู่ฟากนั้น สิพาแม่เพิ่นขึ้นไปก่อนเพราะว่าสิเบิ่งว่าเพิ่นสิไหวบ่ พอขึ้นไปได้แล้วจึงกลับลงมาเอาเครื่องอีกเที่ยวหนึ่งพากันค่อยไต่ค่อยปีนขึ้นก็พอได้อยู่เนาะทุกท่าน ค่อยๆไปนี่แหละ ผู้ที่มักปฏิบัติออกธุดงค์อยู่ตามป่าตามเขา ก่อนเฮาสิแก่สิเฒ่าเฮาก็มา พวมเฮายังหันยังแฮงนี่แหละเนาะทุกท่าน เพราะว่าเฮาบ่ฮู้อนาคตข้างหน้าสิเป็นแนวใด ร่างกายสุขภาพเฮาสิเป็นแนวใด พวมมาใดเฮาก็อยากฟ้าวมานี่แหละ มาฝึกมาหัดขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจ ให้มันค่อยเกี้ยงค่อยใสไปเทื่อละน้อย ตามกำลังตามความเพียรของเฮา ถ้าเฮามัวแต่ลุ่มหลงในทางโลก มันบ่แน่บ่นอน วันดีคืนดี เฮาอาจจะหูหนวก หรือว่าเฮาอาจจะตาบอดก็เป็นได้ พอวันนั้นมาถึง เฮาสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้ได้เนาะทุกท่าน คิดอยากไปปฏิบัติธรรมนำหมู่ก็ไปบ่ได้แล หูก็หนวกตาก็มองบ่เห็นแล สิเฮ็ดแนวใดแฮ่งทุกข์ซ้ำเข้าไปอีกเนาะ พอบั้นปลายชีวิตเฮาบ่มีทางสว่าง เฮาบ่มีธรรมะเป็นที่พึ่ง แต่ถ้าตอนเฮายังแข็งแรง เฮายังไปคล่องมาคล่อง เฮาเฮ็ดมาจนเต็มที่แล้ว เต็มกำลังตามความสามารถของเฮาแล้ว พอบั้นปลายชีวิตเฮาสิอยู่ไสเฮาก็มีที่พึ่งของเฮา เฮาก็ปฏิบัติของเฮาจนกว่าวาระสุดท้าย จนกว่าจะหมดลมหายใจ หมดอายุไขของพวกเฮาพู้นแล มันบ่แน่ได้แต่ละคนเนาะทุกท่าน แต่ละคนก็มีวิบากกรรมที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็ตายโดยที่บ่ฮู้เนื้อฮู้ตัวก็มีได้ นอนตายหลับเลยก็มี หรือว่าถูกอุบัติเหตุแบบกะทันหัน รถมาตำเอาทางหลัง หรือว่าเหล็กตกใส่ก็มี ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเวียกในบ่อนที่มีความเสี่ยง คิดใส่ตอนสมัยยังเฮ็ดเวียกอยู่ เห็นพนักงานบางคนที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุแล้วบังเอิญเสียชีวิต คิดแล้วก็น่าสงสารเขาได้ทุกท่าน เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ได้สร้างความดีสร้างบุญบารมีพอปานใด ก็มีอยู่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเล็กๆน้อยๆ หรือว่าบางคนก็อาจจะบ่ค่อยได้เฮ็ดเลย เป็นต้นแม่นผู้ชาย สลาสังเกตอยู่บ่อนเฮ็ดเวียก ตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้า ค่ำมาก็กลับมาห้อง ก็พากันไปซุ่มแซวกินเหล้ากินเบียร์กัน เออ จนสิ้นเดือนก็กลับไปหาลูกหาเมีย วนเวียนอยู่แบบนั้น หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย แต่พอวันดีคืนดีเกิดอุบัติเหตุเขาหามมาก็หมดลมหายใจแล้ว อันนี้ก็นึกเวทนาเพราะว่าบุญกุศลก็บ่ได้สร้างพอปานใด เฮาไปจากโลกนี้เฮาก็มีความลำบาก ก็นึกสงสารได้เนาะทุกท่าน พอตอนยังมีชีวิตอยู่เฮาก็ประมาท บ่ค่อยได้สร้างบุญสร้างกุศล แต่กงกันข้ามเรื่องบาปเรื่องกรรมเฮาก็สร้างไปทุกมื้อทุกเว็น สะสมไปทุกมื้อ พอหมดอายุไขไปจึงเห็นคุณค่าของบุญของกุศล พอวันนั้นมันก็สายเกินไปแล้ว เฮาแก้ไขบ่ได้ เฮาไปเจอความลำบาก เฮาก็เสียใจเสียดายแหละเนาะทุกท่าน มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นเคยเฮ็ดเวียกร่วมกันตอนสมัยผู้เว้านี้ยังเป็นพยาบาลอยู่เก็บกู้ระเบิดตั้งแต่หลายปีที่แล้วมาแล้ว เพิ่นเป็นหัวหน้าทีม แต่ว่าตอนสมัยเพิ่นยังบ่ทันตายหั้นแล เพิ่นเป็นคนเจ้าชู้ เพิ่นสิมักมาเล่าให้ทีมงานฟังอยู่เสมอว่าเพิ่นมีผู้สาวอยู่หั้นอยู่นี่ ตามภาษาเพื่อนร่วมงานกันหั้นละเนาะทุกท่าน มีหยังเพิ่นก็สิมาเล่าให้ทีมงานฟังได้ เพิ่นหั้นแลมีเมียแล้ว มีมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าเมียหั้นละเป็นคนบ่ค่อยเป็นหนังสือปานใด ผัวเว้าหยังก็เชื่อ เพราะว่าเมียอยู่เฮือนเด้ เลี้ยงลูกอยู่เฮือน ผัวละออกสนาม เดือนหนึ่งจึงกลับไปหาเมียเทื่อหนึ่ง แต่ในช่วงระหว่างเฮ็ดเวียกนั้นก็ส่ำว่าเป็นโสดแหล้วเนาะทุกท่าน ค่ำมาก็บ่ได้อยู่แคมป์จักมื้อส่วนหลาย ส่วนหลายก็ไปหาคุยผู้สาวตามบ้านนอกหั้นแหละ ผู้สาวผัดงามได้เนาะ เทียบใส่เมียมันก็คนละอย่าง ก็ไปแหละผู้สาวเขาก็มักแล ไปตั๋วเขาว่าเป็นโสดแนวนั้นแนวนี้แหละ บางมื้อไปเพิ่นก็บ่ได้กลับแคมป์เลยได้ พอตกตอนเช้ามาก็วอมาหาพวกข้าพเจ้าแล ว่าให้เอาชุดยูนิฟอร์มไปให้เพิ่นแน่เพิ่นสิออกไปลัดอยู่สนามเลยเพิ่นว่าเออเพราะว่าเพิ่นนอนอยู่เฮือนผู้สาวเด้พวกข้าพเจ้าก็เอาไปให้เพิ่นแหละในฐานะเป็นหัวหน้าทีมในฐานะทีมงานเฮาก็เอาไปให้แหละเนาะทุกท่านย้ายไปเฮ็ดเวียกอยู่แถวใดเพิ่นก็สิมีผู้สาวอยู่แถวนั้นแหละบางทีก็ถูกพ่อแม่ผู้สาวปรับใหม่ก็มีได้เพราะว่าไปล่วงเกินลูกสาวเขารับปากว่าสิเอาเขาแต่แล้วพอเขาฮู้ว่ามีเมียเขาก็สิไหมเพิ่นน่ะแหละพอถูกปรับใหม่ก็ได้เสียเงินให้เขาเพิ่นก็สิเป็นแบบนั้นอยู่เป็นระยะระยะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเพิ่นก็มาจ่มให้ฟังได้ว่าเพิ่นว่าโอ้โชคบ่ดีแล้วเมียฮู้อันความลับแล้วเพิ่นว่าก็เลยถามไปว่าความลับหยังเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่าโอ้ยผ่านมาเมียบ่ฮู้เงินเดือนตัวเมียเพิ่นว่าเออประมาณว่าได้เงินเดือนสามส่วนบอกเมียแต่สองส่วนประมาณนี้แหละส่วนส่วนหนึ่งเพิ่นก็เก็บไว้ใช้ไว้จ่ายไว้เวลาถูกเขาปรับไหม ไว้เสียให้ผู้สาวไว้กินเหล้ากินเบียร์ประมาณนี้แหละเพิ่นว่าพอเมียถามหาสมุดเงินเดือนเพิ่นก็ตัวว่าโอ้ทางบริษัทเพิ่นบ่ให้เอามาเฮือนเขาสิเอาบัญชีธนาคารไว้อยู่บริษัทเลยเพิ่นว่าตัวเมียเมียก็เชื่อแหล้วเนาะเพราะว่าเมียก็คนบ่ฮู้หนังสือแน่นะผัวเว้าในใดก็เชื่อแล้วอยู่มาวันหนึ่งพักเวียกกลับมือเฮือนเพิ่นว่าบัญชีธนาคารและเอาไว้ในถุงเสื้อชุดยูนิฟอร์มหั่นลาแก้เสื้อลาลืมเอาออกเออลืมเอาออกแล้วละเมียลาเก็บเสื้อผ้าไปซักบัดนี้เออเก็บเสื้อผ้าไปซักแล้วละเห็นบัญชีของเพิ่นนั้น และเมียล่ะบ่เป็นหนังสืออ่านบ่เป็นก็เลยเอาไปให้คนข้างบ้านอ่านให้ว่าแม่นปึ้มหยังอันนี้เพิ่นว่าพอเอาไปให้ไทบ้านอ่านให้เขาก็ว่าโอ้อันนี้เป็นบัญชีธนาคารบัญชีเงินเดือนผัวเจ้าละบ่อันนี้เขาว่าเดือนหนึ่งได้เท่านี้เท่านี้เขาเบิ่งตัวเลขเงินเข้าแต่ละเดือนเขาก็ฮู้แลเขาก็เว้าให้เมียฟังแล้วเมียก็กลับมาผิดกันกับเพิ่นแลบัดนี้เมียฮู้จำนวนเงินเดือนแล้วทีนี้เพิ่นก็บ่ได้คือผ่านมาแล้วเนาะลอยบ่ได้เพิ่นว่าบัดนี้แล้วพอหลายปีผ่านไปข้าพเจ้าก็ได้ออกจากบ่อนเฮ็ดเวียกบ่อนนั้นย้ายไปเฮ็ดบ่อนใหม่ ก็บ่ได้พบได้เจอกันเลยหลังจากสิบกว่าปีผ่านมาก็ได้ข่าวพบคนบ่อนเคยเฮ็ดเวียกนำกันถามข่าวข่าวกันก็เลยฮู้ว่าลาวหาได้เสียชีวิตแล้วเขาว่าพอได้ข่าวว่าเราเสียชีวิตพอค่ำมาเจริญกรรมฐานก็กำหนดจิตแผ่บุญให้ลาวพอแผ่บุญให้แล้วก็มาเข้าฝันเฮาอยู่เรื่อยๆได้เพราะว่าได้รับบุญได้รับกุศล เพราะว่าพวกที่ตายไปแล้วเฮามีบุญน้อยมันลำบาก เพราะว่าเขาฮู้ว่าผู้ใดมีบุญมีกุศลที่ให้เขาได้ ที่มีความเคยฮู้จักกันมา เขาก็สิมาขอเฮาตลอดนั่นแหละเนาะทุกท่าน ดังนั้นเฮาก็สิแผ่ให้เขาอยู่เลย จะเป็นพี่น้องก็ดี บ่แม่นญาติพี่น้องก็ดี เฮาให้ เพราะว่าพวกนั้นเขาลำบาก พอตอนยังเป็นคนกับมีความประมาท ลุ่มหลงอยู่แต่ในทางโลก อยู่นำแต่อบายมุขต่างๆ พอตายไปจึงฮู้คุณค่าของบุญของกุศล พอฮู้ได้มันก็สายเกินไปซะแล้ว มีทางเดียวก็คือ ถ้าเอาบุญนำญาติพี่น้องเฮ็ดไปให้ ไปหาขอนำคนที่ฮู้จักที่มีความเกี่ยวเนื่องกัน ผู้ที่มีบุญมีกุศล ผู้ที่ถือศีลปฏิบัติธรรม ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็สิได้นำพวกนั้นแหละที่เขาแผ่ให้ พอได้กับไผดุๆเขาก็สิมั่นไปหาผู้นั้นแหละเนาะทุกท่าน ดังที่ข้าพเจ้ามักฝันเห็นหัวหน้าทีมที่เล่าให้ฟังนี่แหละ พอเฮาละโลกนี้ไป ลูกก็ดีเมียก็ดี หรือผู้แซ่ผู้สาวที่เฮามักเขาหรือเขามักเฮาก็ดี บ่มีไผช่วยเฮาได้ นอกจากบุญกุศลที่เฮาได้สร้างเอาไว้เนาะทุกท่าน ดังนั้นถ้าผู้ที่มีความฉลาดในช่วงที่มีชีวิตอยู่นี้ เพิ่นก็สิบ่สละเวลาทั้งหมดให้กับทางโลกเพียงอย่างเดียว เพิ่นก็สิสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เนาะทุกท่าน ส่วนหลายคนเฮาเกิดมาโดยความที่ยังบ่ทันมีปัญญา ส่วนมากก็ลุ่มหลงไปในอบายมุขต่างๆ ดังเช่นเฮาเห็นในชีวิตประจำวันนี่แหละ บ่ว่าตัวเฮาเองก็ดี บุคคลทั่วไปก็ดี ส่วนมากก็จะยุ่งอยู่กับการทำมาหาเลี้ยงชีพนี่แหละเนาะทุกท่าน ตั้งแต่มื้อเกิดจนฮอดมื้อแก่ เฮาก็สิยุ่งอยู่กับชีวิตครอบครัว การเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนไปซะนั่นแหละ คิดใส่ตัวผู้เว้านี่แหละในสมัยตะกี้ บ่มักเข้าวัดเข้าวาได้ทุกท่าน ถ้าไปใส่บาตรไปถวายสังฆทานนี่มัก แต่ว่าถ้าเรื่องถือศีลนี่บ่มีในความคิดเลย ว่าจะให้ไปถือศีลเจริญภาวนานี่ เพราะว่าใจเฮามันยังบ่ทันเปิดรับ ถ้าไปบังคับเฮาก็สิบ่ได้ได้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นมันยังบ่ทันพร้อมใจเฮายังบ่ทันถึงเวลาก็แม่น และอีกอย่างในสมัยนั้นมันก็บ่มีวัดที่มีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นสอนเจริญภาวนา สอนไปถือศีลปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เฮายังน้อยมาพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พาเฮาลงวัดลงวาใส่บาตรถวายสังฆทาน เฮาเคยฮู้แบบนั้นเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นมาด้วยความศรัทธาแหละเนาะทุกท่าน เพราะว่าในตอนนั้นที่เฮาลงใส่บาตรถวายสังฆทานต่างๆ เฮาก็มีความปรารถนาอยากเกิดเป็นเทวดา อยากเกิดเป็นคนสวยคนงามคนรวย อยากเกิดเป็นเศรษฐีประมาณนั้นแหละ เพราะว่าเฮายังขาดความรู้ ขาดครูบาอาจารย์ผู้ที่เพิ่นมีความรู้ที่จะสอนเฮาให้มีความรู้ที่ดีขึ้นไปกว่านั้น ดังเช่นทุกวันนี้เฮาก็สิเห็นเวลาวันพระวันศีลหรือว่างานบุญประเพณีต่างๆ วันใส่บาตรเฮาก็จะเห็นคนลงใส่บาตรเต็มวัดเนาะทุกท่าน ส่วนมากคนเฮาทั่วไปจะนักด้านการให้ทาน แต่มันก็เป็นการดี เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลในเบื้องต้น ถ้าเว้าเรื่องการไปถือศีลปฏิบัติธรรมนี่ คนเฮาส่วนหลายก็จะบ่มีเวลาไป คนที่สนใจแท้ๆเพิ่นจึงสิหาโอกาสหาเวลาไป ทั้งนี้ก็ย้อนว่าเพิ่นยังบ่ทันมีความรู้ความเข้าใจ ยังบ่ทันเห็นประโยชน์ของการถือศีลเจริญภาวนา เพิ่นก็สิว่าค่าลูกค่าหลาน ค่าเวียกนั่นเวียกนี่ไปซะนั้นแหละเนาะทุกท่าน แต่แถวบ้านนี่ส่วนมากไปถือศีล ส่วนหลายเฮาก็จะเห็นเป็นผู้หญิงเป็นส่วนหลาย ส่วนหลายผู้ชายเพิ่นก็จะบ่ค่อยสนใจนำปานใด ดังนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นจึงได้เทศไว้ว่าเป็นผู้หญิงหามันลำบากเพิ่นว่า ดังนั้นพอเขาลำบากพอเขาพบความทุกข์เขาจึงหันไปวัดไปวา บ่คือผู้ชายใดเพิ่นว่าผู้ชายส่วนหลายจะบ่ทุกข์คือผู้หญิง แล้วก็จะมักจะลงไปในทางโลก เพลิดเพลินไปนำอบายมุขต่างๆเพิ่นว่า ดังเส้นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงก็เช่นกัน เวลางานฝึกกรรมฐานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผู้หญิง ส่วนผู้ชายจะมีน้อย เพราะว่าส่วนมากผู้ชายถ้าบ่ถึงเวลาอหลีเพิ่นก็บ่อยากไปถือศีลปฏิบัติธรรมพอปานใดได้เนาะทุกท่าน และอันต่อมาหลวงพ่อเพิ่นได้เทศเอาไว้ประมาณว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วนหลายเป็นผู้หญิง นั้นกันย้อนว่าบรรดาพวกผู้หญิงพวกนี้เขาเคยเกิดเป็นผู้ชายมาก่อน ส่วนหลายก็จะเป็นนักรบมาแหละ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วนหลายแต่ละชาติก็พากันออกรบเพื่อแผ่นดินที่จะเป็นที่ตั้งของพุทธศาสนาให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี แต่โดยความที่เกิดเป็นผู้ชายแต่ละชาติเป็นนักรบก็ดี จะพากันเจ้าชู้ โดยกรรมของการเจ้าชู้นี่แหละหลวงพ่อว่าจึงเกิดเป็นผู้หญิง พอเกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็มีความทุกข์ บางทีก็ทุกข์ใจถูกเขาหลอกเขาตัวก็มี อันนี้ละเฮากรรมเจ้าชู้ ถ้าแบบอ่อนๆก็จะเฮ็ดให้เฮาเกิดเป็นผู้หญิงหลวงพ่อว่า เฮาจึงสังเกตผู้หญิงบางคน ถึงเขาจะเกิดเป็นผู้หญิงก็ตาม แต่ว่าถ้าเขามีนิสัยผู้ชายมาแต่ชาติก่อน มีนิสัยนักรบมาแต่ชาติก่อน เขาจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แต่ว่าร่างกายเขาเป็นผู้หญิงซื่อๆ และจิตใจเขาก็เป็นผู้หญิงอยู่ แต่ว่ามันจะมีความกล้าหาญคล้ายๆมีนิสัยนักรบประมาณนั้นแหละ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นได้เทศเอาไว้ว่า แผ่นดินที่หลวงพ่อเพิ่นได้เกิดในชาติสุดท้ายนี้ จะเป็นแผ่นดินที่รักษาพุทธศาสนาให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี เป็นที่ตั้งของศาสนาพุทธให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี ดังนั้นประวัติของหลวงพ่อที่เพิ่นได้เกิดมาแต่ละชาติในการสร้างสมบารมีเพิ่น ส่วนหลายเพิ่นก็จะเป็นนักรบแทบทุกชาติ เพื่อกอบกู้แผ่นดินเพื่อให้เป็นที่ตั้งของศาสนาพุทธให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี และหลวงพ่อเพิ่นได้เทศเอาไว้ว่า ดังนั้นแผ่นดินที่จะเป็นที่ตั้งของศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีนี้ จะมีพระที่มีบุญบารมีมาเกิดหลาย จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ดี สาวกก็ดี เพิ่นว่าเป็นต้นแม่นพระอริยเจ้านับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จะบ่เคยขาดหลวงพ่อว่า แต่ทั้งนี้บรรดาประเทศอ้อมข้างที่เป็นศาสนาพุทธคือกัน ก็มีบรรดาพระอริยเจ้า พระที่เพิ่นมีบุญบารมีมาเกิด ก็มีคือกันหลวงพ่อว่า แต่มันหาบ่หลาย คือประเทศที่จะเป็นที่ตั้งของศาสนาให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี ตามที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยได้ตัดกับหลวงพ่อไว้ และวัดท่าซุงก็เช่นกันหลวงพ่อว่าจะอยู่ไปจนครบ ห้าพัน ปี วัดท่าซุงจึงจะสลายตัว และในแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็จะมีผู้ที่มีบุญบารมีมาเป็นเจ้าอาวาส พอครบ ห้าพัน ปี พอวัดสลายตัว พอถึงตอนนั้นก็จะสามารถเก็บคนไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานได้หลายแล้วเนาะทุกท่าน นี่คือคุณความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ คุณความดีของหลวงพ่อ คุณความดีของครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นได้สร้างวัดสร้างวา เป็นที่พักที่ปฏิบัติธรรม เพื่อกวาดต้อนเอาพวกเฮารุ่นราวคราวหลัง ฝึกซ้อมสอนเอาให้มีความรู้ความเข้าใจ ให้พ้นทุกข์ให้เข้านิพพานในที่สุด ตามบุญบารมีของแต่ละคน และในที่สุดพวกเฮาก็ได้เดินทางปีนหน้าผาลงมาจนถึงลำห้วย ที่ห่มเย็นเต็มไปด้วยต้นดอกขะม้า ก็พากันนั่งเซาเมื่อย ล้างหน้าล้างตา แม่เพิ่นกาพักสันเข่าแน่น้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าจะได้มีแฮงย่าง หลังจากพักผ่อนมีแฮงแล้ว พวกเฮาก็ได้ย่างตามลำห้วย เพื่อไปสู่น้ำหินบูน เพื่อสิได้ข้ามน้ำไปเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะทุกท่าน พวกเฮาออกเดินทางตั้งแต่เก้าโมง ใช้เวลาปีนหน้าผาจนบ่ายโมงสองโมง เพื่อสิข้ามมาได้ เพราะว่าต้องค่อยมา เพราะว่ามันเป็นหินน้ำหน่อ เฮาต้องค่อยไป แล้วก็อยู่เทิงค่ะมันร้อนอากาศร้อนเฮาก็พักผ่อนเป็นระยะระยะ หลังจากขึ้นจากลำห้วยแล้วก็สิย่างผ่านป่าไผ่นี่แหละพาน้องชายเพิ่นว่าข้ามป่าไผ่นี้ไปก็สิเป็นทุ่งนา พอไปฮอดทุ่งนาฟากทุ่งนาหั้นก็สิเป็นบ้านฮ้างก็สิเป็นน้ำหินบูน พอข้ามน้ำไปก็สิฮอดทางเมือบ้านแล้วเนาะทุกท่าน ถ้าได้มาอีกคราวหน้าก็สิเข้าไปทางนี้แหละทุกท่าน เพราะว่าถึงมันจะปีนหน้าผาก็ดี แต่ว่ามันก็บ่ได้ยากพอปานใด มันก็พอไปได้ คิดในใจถ้ามาคราวหน้าก็สิเข้าไปถ้ำเณรหลงทางนี้แหละว่า พอย่างมาถึงน้ำหินบูนแล้ว พวกเฮาก็สินั่งเรือนี่แหละข้ามไปฝั่งนั้นเนาะทุกท่าน การออกธุดงค์ของพวกเฮาเที่ยวนี้ก็สิสิ้นสุดลงภายในมื้อนี้แล เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ พวกเฮาสิได้มาอีกเนาะทุกท่าน ดังนั้นคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้